สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็เป็นรีวิวทางด้านของโดมะ SP นั่นเองนะตามคำขอของหลายๆคนนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปก็อย่างที่บอกไปนะเดี๋ยวจะพยายามไล่ตัวละคร SP ให้แล้วกันนะเพราะว่าก็ไหนๆก็ไหนๆก็มีสี่ดาวแบบอาวุธอ่าสามสิบตันแล้วก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวทำรีวิวแบบขำๆไปของตัวละคร SP นะถึงมันจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆก็เถอะของแต่ละตัวนะปัจจุบันนะเพราะว่ามันไม่เก่งเท่ากับ ยู อาร์ และอย่างคือเซิร์ฟเนี่ยเขาไม่น่าจะอัปเกรดตัวละครจาก SP เป็น ยู อาร์ เหมือน Global ถ้าถ้าเป็นเหมือน Global อ่ะมันจะอัพ SP เป็น ยู อาร์ ตัวอสูรอ่ะสามตัวนี้อ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของทันจิโร่กับมุซันมั้งเป็นห้าตัวละครนะที่เขาอัปเกรดจาก SP เป็น ยู อาร์ อีกทีหนึ่งทำให้มันสามารถยังพอเล่นได้อยู่นะสำหรับบางตัวแต่ว่าพอที่มันเป็นแค่ SP อ่ะมันทำให้ตัวละครมันอ่อน stat ต่ำ skill มันอ่อนกว่าทำให้เล่นไม่ได้นะเพราะว่าตอนที่เซิร์ฟ Global เนี่ยอัพจาก SP เป็น ยู อาร์ มันจะมีเพิ่ม skill จากของอาวุธ สี่สิบ ขึ้นมาด้วยปกติมันจะตันแค่ สามสิบเนาะของ SP แต่ว่าพอเป็น ยู อาร์ ปุ๊บเนี่ยมันจะดันอาวุธให้กลายเป็น สี่สิบ ได้มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นทำให้ตัวละครมันพอเก่งเล่นได้นะปัจจุบันอ่ะแต่ว่าของเวอร์ชั่นจีนเนี่ยเขาไม่ได้อัปเกรดให้นะก็เลยมีแค่นี้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวละคร SP เนี่ยมันจะพอเล่นได้หรือเปล่าใน meta ของ ยู อาร์ เองนะก็ก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไปอ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปนะเราจะมาอยู่ทางหน้าของหน้าโหลดทางตัวเกมอย่างนี้นะก็สามารถสแกนดาวน์โหลดได้ของแอป x7game นะใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android นะหลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งตัวเกมติดตั้งตัวแอปให้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ทางด้านของ Demon Slayer ในแอปพลิเคชันของ x7game อ่ะหาเวอร์ชันที่มันเป็นทางด้านของลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อ่ะเราทำการดาวน์โหลดมาก็จะเข้าเป็นทางตัวเกมที่ผมเล่นเป็นปกตินะครับผมอ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะเราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลยแล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะหลังจากกดหนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อนแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัสรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัสหกตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผมโอเคหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะมาเดี๋ยวมาดูก่อนเอาจริงเนี่ยตอนแรกผมกะจะดันพลังให้มันเท่าสิบสามล้านเท่ากับอ่าโคคุชิโบเมื่อวานนะแต่ว่ามันดันไม่ได้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเพราะว่า stat มันต่ำหรือไม่ก็เพราะ skill ที่ผมใส่เนี่ยมันไม่ได้ตรงกันนะแต่ว่าก็ใส่ตามแล้วแต่ตัวละครคือไม่ได้ใส่เป๊ะเหมือนกันทุกตัวละครอ่ะก็เอ่อ skill ดาวรุ้งเนี่ยก็ basic เลยเป็น HP Speed พลังโจมตีแล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เมื่อใช้ skill มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็นี่เป็นเพิ่มคีห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มพลังเอ่อเพิ่มพลัง เพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ห้า stack อ่ะประมาณนี้ โอเคมาแล้วก็ skill คร่าวๆของตัวละครนะ ก็ skill หนึ่งเนี่ยตีน่าจะ all target แล้วก็มีลด speed กับพลังโจมตีคู่ต่อสู้อ่ะแล้วก็ skill สองเนี่ยมันจะเป็น passive เหมือนกับ skill หนึ่งมีลดด้วยแล้วก็น่าจะมีโล่บ้างตัวละครถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็ ulti เนี่ยเป็นเหมือน skill หนึ่งเลยคือมีอันนี้ freeze มันจะ stack ได้สิบ stack คือลด speed ยี่สิบลด damage ยี่สิบประมาณนี้อ่ะแล้วก็อันข้างล่างจะมีโอกาส stun ด้วยแต่ว่าอันนี้น่าจะ stun แค่ turn เดียวแล้วก็อันนี้อันเนี้ยอ่า passive ก็จะมีทางด้านของเหมือนเป็นอาณาเขตน้ำแข็งมั้งถ้าจำไม่ผิดก็จะมีลด speed เหมือนกันแล้วก็อันข้างล่างเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสสามสิบ stun สอง turn หรือมันเป็นโล่น้ำแข็งของตัวเองหน้านี้อ่ะแล้วก็อาวุธเนี่ยก็เซตเดิมของอสูรแล้วก็ skill ผมใส่เป็นอ่าล้าง ซี ซี แล้วก็ combo แล้วก็เป็น cri กับ cri damage อืมแล้วก็อันนี้ใส่เป็นเอ่อ เจาะเกาะกับ speed เอาจริงตัวละครก็เหมาะกับสาย ซี ซี มากกว่ามันไม่ได้เหมาะกับตัวละคร damage นะตัวละครโดมาอ่ะแล้วก็ อาวุธสามสิบอืมแล้วก็เอ่อ อาวุธไออาวุธกิลใช้เป็นหน้าไม้อืมบวกบวกเอ่อเป็นทางด้านของขั้นห้าอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นคอมมาเซตร้อยเซตเดียวที่มีอยู่แล้วก็มังกรเซตดีที่สุดเซตเดียวที่มีอยู่ใน ไอ ดี เหมือนกัน โอเคพลังอยู่ที่ สิบสองจุดแปด ล้านนะเกือบสิบสามล้านนะคือดันทุกอย่างแล้วแหละเหมือนกับโคคุชิโบเลยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทำไมพลังมันไม่ถึงเหมือนกันอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันก็ test คนแรก ก็น่าจะเป็นคนเดิมมั้งเอาเอาเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเอาคุณ เอ็น ที Channel ก่อนยี่สิบเจ็ดล้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปสามสิบกว่าล้านน่าจะสูงสุดแค่โกโจซารุมั้งสี่สิบกว่าล้านแค่นั้นแหละ ห้าสิบล้านเดี๋ยวต้องดูก่อนมันจะไหวหรือเปล่าตัวละคร อ่ะเปิดมาปุ๊บ สาดไปก่อนหนึ่งทีอ่าลดอ่าลด speed ลดอันนี้ไปก่อนนี่มันจะมีติดเหมือนจะมีติดแค่บางตัวหรือตัวอื่นมาล้าง ซี ซี ได้ก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย เกียวเมติดอยู่นะแล้วก็เอ่อเลงโงคุติดไปหก stack นะมันติดหกมันติดหก stack ได้ไงวะ ถ้าจำไม่ผิดเลงโงคุเหมือนมีดูด debuff หรอ ใช่ไหมเลงโงคุมันมีดูด debuff ของเพื่อนเหรอทำไมมันถึงติดหก stack ได้แปลกๆนะ อ่ะตีไปก่อน แต่ยังไงก็แล้วแต่เฮ้ยผมอันนี้ผมผมจำไม่ได้จริงนะเลงโงคุมันมีดูดดูด debuff ของเพื่อนด้วยเหรอเนี่ย ทำไมมันถึงโดนหก stack ทั้งที่เพิ่งจะเริ่ม turn มาแค่ turn สอง turn อ่ะอันนี้เก็บเกรดครบนะเก็บเอ่อเกรดครบเกรดม่วงครบอาจจะเป็นทางด้านของฟิลน้ำแข็งทำให้ศัตรูเนี่ยติด น่าจะติดหนึ่ง stack อะประมาณหนึ่ง stack เพิ่ม อ่ะเนี่ยอันนี้จะมีสาม stack เอ่อสี่ stack อันนี้ของอุซุยเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนไอ้นี่มันจะบังนะมองไม่เห็น โอ้ตายไปเลยว่ะ กระจุยเลยทีนี้ ไม่มีตายเกิดด้วยนะ <laughs> อันนี้คือไม่มีตายเกิดด้วยนะตายแล้วตายเลยด้วยอ่ะเดี๋ยวขอ skip แล้วกันเดี๋ยวดู damage เอา ก็ damage เนี่ยสอง turn เนี่ยทำไปสี่สิบล้านก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะตัวอื่นเนี่ยก็ห้า turn ทำไปแค่เจ็ดสิบล้านเท่ากับว่าถ้ายังอยู่ต่อเนี่ยก็น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่านี้อยู่นะก็ก็ถือว่าโอเคไม่ไม่ขี้เหร่แต่ว่าตัวละครมันไม่มีเอ่ออมตะทำให้ตัวละครมันดูค่อนข้างบางไปหน่อยอ่ะมา มาดูนี้ เอ่อส่วนมากอะตัว เอส พี อะมันจะไม่ค่อยมีอมตะหรอกที่เนี้ยมันจะเป็นข้อเสียของตัวละคร คือ meta เนี่ยถ้าไม่มีอมตะเล่นยากเล่นยากมาก โอ้มาถึงปุ๊บโดน stun ก่อนเลย ไม่ได้ออก skill ด้วยซ้ำแต่ว่าเรามีจับ passive นะเนี่ยติดคนละหนึ่ง stack สอง stack อยู่ ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนถ้าเราโดนตีเนี่ยมันก็จะติดเพิ่มอยู่นะ อ่าเดี๋ยวรอดูไปก่อน เนี่ยศัตรูบางตัวติดหนึ่ง stack สอง stack เห็นไหมบิสลี่ติดไปสอง stack ละ ถือว่าโอเคอยู่นะ ทั้งที่ตัวเราไม่ได้ตีนะ อย่างที่บอกไปแหละว่าตัวละครมันไม่ใช่ตัวละครสาย damage นะ มันเป็นตัวละครสาย ซี ซี สาย ซี ซี เนี่ยน่าจะโอเคกว่า อ่ะเก็บเกรดครบเป็น field น้ำแข็งก็จะมีติดน้ำแข็งเพิ่มขึ้น เรายังไม่ได้เห็น ulti เลย ตายปะเนี่ย โอเครอดอยู่ไม่โดนเหมือนจะไม่โดนนะเมื่อกี้ อ่ะล้างซีซีหน่อยไหมล้างเออโอเคได้ใช้ ulti อยู่ โอ้โหสัญลักษณ์ของไอ้นี่แม่งบังว่ะบังหน้าอ่ะเป็นเรียกเอ่อพระโพธิสัตว์นะออกมาใช้น้ำแข็งอ่ามันเป็น skill คล้ายๆกับในมังงะแหละถ้าจำไม่ผิดนะอืมใครที่ไม่ได้ใครที่ไม่ได้อ่านมังงะแต่ว่าเราดูอนิเมะนะก็เนี่ยแหละเป็นการ spoil แต่ว่าใครที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วมั้งว่า skill มันเป็นประมาณไหนนะอ่ะตีไปก่อนเอาจริงอ่ะ skin ของโดมะผมว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ skin ล่างเนี่ย skin ของ เอส พี อ่ะไม่ค่อยเท่แต่ว่า skin ของ ยู อาร์ เท่อยู่อ่ะตีไปโป๊ะและอย่างคือโดมะมันจะมีเหมือน skill อ่าเหมือนเป็นน้ำแข็งกัดอ่ะเป็นทำ damage เหมือนเป็นสถานะ DoT เพิ่มขึ้นอ่ะนิดหน่อยประมาณเนี้ยคือ damage มันน่าจะแรงจากส่วนนั้นด้วยนะคือทั้งโดมะ เอส พี ทั้ง ยู อาร์ มันจะมีสถานะ DoT ที่เป็นน้ำแข็งกัดแต่มัน damage มันน่าจะไม่แรงเท่าพวกเผากับไฟช็อตหรอมั้งแล้วก็ตัวไหนที่มันตายเนี่ยต้องน่าจะต้องเก็บ stack ใหม่นะแบบตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยอาจจะต้องเก็บ stack อ่าน้ำแข็งใหม่อ่าตีไปห้าล้านเบาๆสามตัวอย่างที่บอกไปนะว่าตัวละครเน้น ซี ซี นะไม่ได้เน้น damage คือไม่ต้องหวัง damage กับตัวละครมันเบามากๆส่วนมากแต่ก่อนอ่ะถ้าเล่นจริงๆนะก็เล่นเป็นสาย ซี ซี เป็น damage แบบ damage รองๆหน่อยอ่ะไม่ใช่ damage หลัก damage หลักมันไม่ไหวอ่ะเบาไปตัวถ้าสมัยก่อนอ่ะ damage หลักของ เอส พี ก็น่าจะเป็นโคคุอ่ะโคคุชิโบเนี่ย damage แรงกว่าอ่าทุบมาแปดสิบเจ็ดล้านยังรอดอยู่อ่าทุบมาอีกทีนึงโอ้โหเกาะแตกไปเลยเว้ย โล่น้ำแข็งแตกไปเลยอ่าแต่ไม่เป็นไรผมว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ลดพลังโจมตีอีกฝั่งหนึ่งน่าจะตายหรือไม่ก็ถ้าเราไม่มีโล่น่าจะตายอยู่แต่อันนี้ผมคิดว่ามันเก็บเกรดไวอยู่นะคือไอ้พื้นน้ำแข็งในอีกฝั่งหนึ่งคือโดนเหมือนจะโดนสองทีติดเลยนะแทบจะไม่หายเลยแล้วก็เกรดจะเต็มอีกแล้วอ่ะ damage ทำไปห้าสิบสี่ล้านนะถือว่าค่อนข้างเบาอยู่นะแต่ว่าก็แต่ว่ามันยืนได้ห้า turn อะหลังจากอูซูเอนติอะไรไปผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะยังถือว่ายืนได้อยู่ทั้งที่ตัวละครมันไม่ได้มีอมตะด้วยซ้ำนะอืมยืนได้ถือว่าโอเคไม่ไม่แย่มากเมื่อกี้พลังอยู่ที่สามสิบห้าล้าน ขอสูงกว่า สามสิบห้า แต่ยังไม่ถึง สี่สิบ อ่ะ คนนี้แล้วกัน โซนิก อ่ะ โซนิก สามสิบแปด ล้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวไป สี่สิบสาม ล้านเลยเป็นโกโจซารุ แล้วก็เดี๋ยวค่อยหา ห้าสิบ ล้าน ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ตายซะก่อนหน้านี้ เอ่อ โอ้ อันนี้มันตัว damage สามตัวหลักๆเลย มีอิโนะด้วย อ่ะ ตีไป เมื่อกี้น่าจะประมาณสัก สี่สิบ ล้านได้นะ อืม ประมาณ สี่สิบ ล้านได้ อ่ะ เบิ้ลไปทียี่สิบสี่ล้าน เอ้ย รอบนี้แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ อ่ะ ตี ตี เห็นไหม เราตีแค่สองครั้งนะ อีกฝั่งหนึ่งติดมีสอง stack กับสี่ stack นะ อ่า มุซันเนี่ยมันตายไปแล้ว ตายเกิดใหม่นะ มันเลยแบบไม่ ไม่ได้รับสถานะ อุซุยด้วยเหรอ ไม่แน่ใจว่าอุซุยด้วยหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยตัวอื่นเนี่ยมันจะมีสอง stack สอง stack แล้วก็สี่ stack โอ้ตีไม่พักเลยเว้ย เดี๋ยวก็ตายพอดี นั่นไง โอ้โห อิโนสุเกะ อิโนสุเกะแม่งฟาดไปสี่ห้าที ตายเลยทีนี้ แค้นตามเนื้อเรื่องเปล่าวะ <laughs> ตัวละครมันแค้นตามเนื้อเรื่องหรือเปล่าวะ อันนี้คือจะบอกว่า spoil อีก ก็จะบอกว่า spoil อีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครที่ดู ผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนปราสาทไร้ขอบเขตตอนท้ายของเรื่องเนี่ย ตอนท้ายของเรื่องเนี่ย อิโนสุเกะมันมาเจอกับโดมะหรือยังนะ แต่ว่านั่นแหละ มันเป็นโดมะกับใครนะ อ่า ชื่ออะไรวะ ลูกศิษย์ของชิโนบุอ่ะ อ่ะ สองคนอ่ะ มาเจอกับโดมะอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นภาคถัดไปแหละผมคิดว่า ภาคถัดไปก็ในอีกสักปีสองปี อืม อันนี้ยับครับ ยับ เอ้ย ชนะอยู่เหรอ ชนะได้ไงวะ damage ตีไปแปดร้อยห้าสิบล้านนะ แล้วก็โดมะเราตีไปเจ็ดสิบเอ็ดล้าน อ่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบ อันนี้ตีไปเจ็ดสิบเอ็ดล้าน ถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าเป็นอันดับสองอยู่นะ ทั้งที่ turn เดียวด้วยนะ turn แรก turn เดียวเราตีไปเจ็ดสิบเอ็ดล้าน ถือว่าโอเคนะ ไม่ไม่แย่ คือเรามาตายตรงอิโนสุเกะมันตีย้ำตัวเรา สามสี่ ทีเลยตาย ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าไม่แย่นะ อย่างที่บอกไปว่าข้อเสียคือมันไม่มีอมตะนะ ถ้ามีอมตะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่านี้อยู่ อ่ะ ถัดไปเรามาลองกับโกโจซาโตรุ อ่ะ พลัง สี่สิบสาม ล้าน ห้าสิบ ล้านนี่ไม่แน่ใจจะไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองหาหาดู ถ้าไหวก็เก่งอยู่นะตัวละคร โอ้โห แต่นี้ damage เอ้ย damage นี่มันแค่สองตัวนี่หว่า อ่ะ เปิดมาปุ๊บเนี่ย อ่ะ สาดไปก่อน โป๊ะ เท่าไหร่ ประมาณ สี่สิบ ล้านได้ เนี่ย เรนโงคุมันติดตัวเดียวเลยนะ สี่ stack เนี่ย สี่ stack เมื่อกี้ติด เห็นไหมติดเจ็ด stack แล้ว แปลว่ามันดูดได้จริงแหละ เรนโงคุน่าจะดูด debuff ของคู่ต่อสู้ได้นะ เนี่ย เจ็ด อ่า เจ็ด stack คือตัวอื่นเนี่ยไม่ติดเลยนะ ติดแค่เรนโงคุตัวเดียว เจ็ด เจ็ด stack อืม สุดยอด โอ้โล่หนาอยู่นะ แต่เราติด taunt ติดโดนลด damage แล้วก็โล่เราหนาอยู่ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสทีเดียวตะ มีโอกาสตายง่ายอยู่นะ โล่หนาก็จริง แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ตีหรอก อ่ะ อันนี้ ผมคิดว่าถ้าจาก skill อ่ะ มันน่าจะดูดได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนพื้นอาณาเขตอ่ะ เป็นเหมือน field อ่ะ มันเลยไม่สามารถดูดได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะบางตัวยังติดอยู่นะ เนี่ยบางตัวติดฟอสเออติดติดน้ำแข็งกัดอยู่ มาฟาดมาเคาน์เตอร์โอ้โล่เราหายไปเยอะอยู่นะ อ่ะขอเอ้ยเดี๋ยวเปิดไว้เหมือนกันก่อนกันจะได้ดู debuff ด้วยว่ากี่ stack ละ เก้า stack นะของเอ่อของเลนเนี่ยเก้า stack ละโอ้โหตายไปเลยว่ะ ของเลนเก้า stack นะตัวอื่นตัวอื่นยังอยู่อยู่ ถามว่ามีโอกาสชนะไหมมันก็มีโอกาสชนะนะ ถ้าถ้ามิสซิลี่เราตายเนี่ยมิสซิลี่อสูรเราตายมีโอกาสชนะอยู่ <laughs> ระเบิดระเบิดคืนไปน่าจะชนะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราดูไปก่อนโดมาเราไม่ได้ใส่ตายเกิดนะ ก็จะได้เห็นแค่ ulti น่าจะเอ๊ะน่าจะได้เห็น damage แค่ turn สอง turn แรกอะประมาณนั้น เดี๋ยวรอดูว่า damage มันจะประมาณเท่าไหร่คืออย่างที่บอกไปนะว่าข้อเสียของ SP เนี่ยคือมันไม่มีอมตะสมัยก่อนอะตัวละครที่มีอมตะมันค่อนข้างน้อยนะแต่พอมาสมัยเนี้ยตัวละครไหนที่มาใหม่แล้วไม่มีอมตะแทบจะไม่ติด meta นะคือมันตายง่ายเกินไปนอกจากว่าคุณจะมีโล่หนามากๆหรือไม่ก็มีอะไรที่มันสามารถแก้ขัดอมตะได้ โอ้ตายไปเลยเว้ยมิสซิลิ อ่ะกดข้ามมากันอันนี้โป๊ะก็ยังชนะอยู่นะชนะได้ไงวะเนี่ย damage แค่ ผมจำได้ว่ามันตายตอน turn สองใช่ไหมแปลว่า turn แรกอะ damage เราทำไปอยู่ที่ห้าสิบหกล้านก็ถือว่าโอเคนะคือ damage อะผมคิดว่าโอเคน่าจะดีกว่ามิจิกสึอีกแต่ว่าความบางก็ไล่เลี่ยกันอะมันมันไม่ได้หนากว่ากันอะ damage พอได้อยู่นะแต่ว่าความความหนาไม่ได้เลยตัวละครไม่มีอมตะนี่ลำบากมากอ่ะ ห้าสิบล้านจะมีใครบ้างวะ จำไม่ได้ว่ามันมีห้าสิบล้านด้วยหรือเปล่า และยิ่งในเซิร์ฟผมนี่ยิ่ง มีแต่สุลต่านทั้งนั้นเลยตอนนี้ เอ่อห้าสิบไม่มีห้าสิบล้านอันนี้แล้วกัน อันนี้นี่ห้าสิบห้าล้าน อ่ะตีขำๆเตรียมขำอีกฝั่งนึงก็ไม่ได้แบบทีมเต็มมากนะ เหมือนจะเป็นตัวตัวตัวเขาเรียกอะไรนะตัวจริงแค่สองสามตัว ที่เหลือก็เป็นตัวแบบน่าจะใส่ของไม่เต็มมาก มา โดมะปาดไปโหไม่เข้าเลยสิบได้เข้าแค่ประมาณสิบล้านเองเมื่อกี้ เนี่ยแต่นี้เลนก็ไม่ดูดนะตัวละครอื่นโดนไปสองอ่าสองแตกสองแตก แต่เลนไม่โดนแล้วก็ไอ้สองตัวนี้ก็ไม่โดน อ่ะตีไปก่อน damage ไม่เข้าเลยนะเมื่อกี้ตีไปแค่สิบล้านเองแต่ว่ามันมีอาณาเขตของเกียวมีอ่ะแล้วก็มีหนามของมิสซิลี่ได้นะก็ถือว่าพอเข้าใจได้ว่ามันว่ามันกัน damage ไปเยอะอยู่ สองตัวนี้รวมกันน่าจะ ของมิสซิลี่ถ้าจะไม่ผิดหนามน่าจะกันสามสิบป่ะแล้วก็ของเกียวเมน่าจะอีกสักสามสิบมั้ง damage มันเลยเบาหน่อยนะโอ้แต่ละ โอ้โหถ้าโดนตีตายเชิญเดียวนี่สุดยอดเลยเนี่ย เออยังรอดอยู่ มาขอดู ulti หน่อย ขอดู ulti ulti นี่แทบไม่ได้ดูเลยนะ อ่ะ เป็น field น้ำแข็งใส่ไปแล้วนะ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวรอ ulti ไม่น่าจะติดตันใช่ไหมเนี่ย เราไม่ติดตันแต่ว่าติด taunt ใบหรือเปล่า ไม่ติดโอเคได้ใช้ ulti อยู่ มา สาดเข้าไป ยี่สิบแปด ล้าน ก็ ยี่สิบแปด ล้าน แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันมีลด damage สองอัน ก็ถือว่าโอเคนะ ผมคิดว่าไม่ไม่เบานะ แรงอยู่ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะสองตัวมันลดน่าจะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ยี่สิบแปด ล้าน ถ้าบวกไปอีก หกสิบ ก็น่าจะสัก สี่สิบห้าสิบ ล้านได้อยู่ น่าจะสัก สี่สิบ กว่าล้านอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะ ไม่ไม่แย่ไม่แย่สำหรับ ulti แต่ว่ารอบผ่านๆมาเราแทบจะไม่ได้ใช้ ulti นะ ส่วนมากคือโดนตีตายก่อนหรือไม่ก็โดน โดนเอ่อเซสึมัน ulti ตาย ไม่ก็โดนอิโนสุเกะ skill ย่อยตาย แค่นั้นเลย แล้วก็ติด taunt ติดใบต่างๆ นานานะ ทั้งที่ใส่ล้าง ซี ซี แล้วนะ แต่ก็ล้างไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ผมอยากได้อย่างที่บอกไปนะว่าอยากได้ตัวละคร support ที่มันสามารถล้าง ซี ซี ได้เยอะๆหน่อย เป็นแบบ sup แบบ sup จริงๆอ่ะ sup แบบล้าง ซี ซี หรือว่ากัน ซี ซี turn หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย น่าจะโอเคอยู่นะ แบบ skill ย่อยก็ได้ skill ย่อยกัน ซี ซี turn หนึ่ง หรือไม่ก็ ulti ที่สามารถใช้ได้ แม้ติดสถานะ ติดใบติดตัน ติดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า turn ulti เราสามารถใช้ ulti ได้ แล้วก็เป็นการล้าง ซี ซี ทั้งหมด แล้วก็กัน ซี ซี หนึ่ง turn อะไรประมาณเนี้ย ผมคิดว่ากันสัก turn หนึ่งอะ ulti กัน turn หนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ไม่แย่ไม่แย่ heal ด้วยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็น sup แบบขอให้มันเป็น sup แบบ sup จริงๆอ่ะ ไม่ใช่แบบพวก sup damage sup เอ่อ sup อะไรพวกนั้นเอออยากได้แบบ sup จริงๆ เหมือนทามาโยอย่างเงี้ย heal แรงๆหน่อยอะไรประมาณนั้น ส่วนมากมันมีแต่แบบ sup damage อย่างเงี้ยเอ่อมิสซิลี่อย่างเงี้ยมิสซิลี่อสูรเนี่ย sup damage มิสซิลี่ mage อย่างเงี้ย sup damage แล้วก็อย่างชิโนบุอย่างเงี้ยมันก็เป็น sup มันมันก็ไม่ได้ sup จ๋า มันก็เป็น sup กึ่ง damage อยู่ดีอะเกโกะอย่างเงี้ย sup damage เอ่อ debuff ในตัวสามสี่อย่าง อืมไม่สุดสักทาง ถ้าเป็นแบบ sup จ๋าๆได้น่าจะดี เอาเอานั่นก็ได้ เอามุซันเด็กอะ <laughs> เอามุซันร่างเด็กอะมาเป็น support เพราะว่าถ้าผมคิดว่าถ้ามุซันร่างเด็กมันมาจริงๆนะ ยังไงมันก็เป็น support มันไม่มีทางเป็น damage ขนาดร่างไมเคิลแจ็คสันมันยังเป็นมันยังเป็น support เลย ตอนนี้มุซันมีอยู่สองร่างเนาะ มีร่างคน เออ เหลือร่างผู้หญิง เหลือร่างผู้หญิงกับร่างเด็กสองร่าง เออ น่าจะเหลือประมาณสองร่าง แต่ว่ามันก็มันก็น่าจะไม่เข้าหรือเปล่า แต่ถ้าเข้าก็โอเคนะ ผมคิดว่าถ้าเข้าก็สวยอยู่นะ ร่างเด็กอะน่าจะเป็น support ส่วนร่างผู้หญิงก็เป็น เออ มันก็เป็น support เหมือนกันเลย <laughs> มันคงไม่ใช่ damage หรอก แต่ทำไมรอบนี้มันยืนนานจังเลย อีกฝั่งอาจจะเพราะอีกฝั่งหนึ่งตัวละคร damage มันน้อยมั้ง เนี่ยอาจจะได้ดู damage เยอะหน่อยนะ รอบเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะทำ damage ได้เยอะอยู่ เพราะมันยืนนานอยู่อะแต่ debuff มันเยอะแล้ว ขอปิด debuff แล้วกัน เยอะเกิน มันจะจบ turn ไหนวะเนี่ย ยังแทบไม่มีใครสะเทือนเลยปะ เลือดยังเต็มหลอดกันอยู่เลย มีโอกาสสิบห้า turn ได้เนี่ย ตีไปก่อน ตีคืน โดมะ ulti ยิงไป สิบเจ็ดล้าน เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล โอ้อาณาเขตน้ำแข็งโคตรไวอะ เกรดเติมโคตรไว แต่อีกฝั่งหนึ่งมันก็น่าจะโดนไปเยอะอยู่นะ debuff ห้า stack อ่ารอดไหมโหโห ตายสี่ตัวเลยเหรอ แรงเกิน แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็โดนสะท้อนตายอยู่นะ โดนระเบิด โดนอะไรตายอยู่ อ่ะ น่าจะจบแล้วประมาณนี้ น่าจะไม่ชนะหรอก อ่ะ damage หก turn เนี่ย เราตีไปเจ็ดสิบเอ็ดล้าน ก็ถือว่ากลางๆนะ ไม่ได้เยอะมาก เจออิโนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ตีไปพันล้านนะ ของเราตีได้ร้อยแปดสิบล้าน ร้อยสามสิบ ร้อยเจ็ดสิบ อิโนมันตีไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยล้าน น่าจะเป็นไอจังหวะ ulti รอบเมื่อกี้แหละ ค่อนข้างแรงมาก แล้วก็ skill ย่อยอีกต่างๆ ก็น่าประมาณนั้น เนี่ย แล้วดูเนี่ย มิสริเมดที่เป็น support นะ ตีไปสามร้อยยี่สิบล้านนะ คืออ่า top เซิร์ฟหลายๆคนอ่ะ มันเอามิสริเมดเนี่ย ไปทำเป็นตัวละคร damage นะ มันไม่ได้ทำเป็น support เขาเอาไปใส่ skill ใส่อาวุธเนี่ย เป็นสาย damage เลย คือไม่ได้ใส่เป็นสาย support เลยอะ เอ่อ อันนี้ดูไม่ได้ มันต้องไปดูจากข้างในอีกทีนึงอะอ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยว เอ่อ โอบาไน เดี๋ยวโอบาไนอ่ะ น่าจะได้ดู น่าจะเร็วๆนี้แหละ เพราะตอนนี้คืออันเนี้ยมันอยู่รอบแปดทีมนะ แต่ว่าส่วนมากอ่ะ ทัวร์นาเมนต์กับซีรีส์ duel อ่ะ มันจะจบ ไล่เลี่ยกัน ทั้งที่มันไม่ควรจะจบไล่เลี่ยกันด้วยซ้ำ อันเนี้ยมันควรจะจบไวหน่อย แล้วก็ค่อยต่อซีรีส์ duel แต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกัน อาจจะ เอ่อ ถ้าเป็น แบบทีมเนี่ยซีรีส์ duel เนี่ย ผมคงไม่ได้เอาโอบาไนลง หรืออาจจะเอาลงเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง แต่ว่าเอ่อทัวร์นาเมนต์เนี่ย รอบเนี้ยผมเอาลงเพราะว่าเดี๋ยวจะทำคลิปด้วย ก็เลยแบบ อ่ะ เอาลงไปของโอบาไน ถ้าแพ้หรือชนะตอนรอบไหนที่มันจำเป็นจริงเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้ทำคลิป อืม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่แพ้นะ คือโอบาไนก็ยังถือว่าเอาชนะให้อยู่ได้ทุกแมตช์อยู่นะ เพราะว่าเจอกับคนที่เขายังไม่ได้ตึงมาก แต่ว่าหลังจากนี้น่าจะเจอตึงแล้วนี่ อ่ะ โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครบ้าง สามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม